2 1 go.
ตอนนี้พวกเรามาที่ เนี่ยครับ เอเชียทีคนะ กับทีมงานนี่ คนหนึ่งมาแล้ว แล้วก็เด็กๆ ไปนู่นแล้วเขาไปทางนู้นเขาไปทางนู้น
เดียวน่าจะสวยกว่า ฮะ เป็นหมู่คณะ
มาเจอหน่อย
อ่ะ มานั่งนี่เด็กที่
นี่
สัมภาษณ์ เอาเพื่อน
ถามเลยครับ
มานั่งทำไมอยู่คนเดียวคะ
ไม่ตอบ
รอใคร รอใครคะ ค่ะไม่ตอบเลยเนาะ
ไม่ตอบ ตอบเลย
ไม่ตอบเลยมานั่ง
ไม่หนาวหรอพี่
อ้าวนี่ไงสมาชิกที่มาเพิ่มของเรานะครับ พี่ตุ้มนะครับนี่ ตามมา
เลย
นี่ เดี๋ยวปรับออโต้ก่อน อันนี้เป็นผู้นำทัวร์เราแล้วนะครับตอนนี้ เราต้องเดินตามนะเท่านั้น ทักทายหน่อยครับ
สวัสดีครับทุกคน
นี่ <laughs> สวัสดีครับทุกคน
Yeah.
มะม่วงหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราจะเล่นเกมครับ
ผมยังไม่ได้พูดว่า
นี่ผู้ร่วมเกมคนที่หนึ่ง
ผมยังไม่พูดว่าจะเล่นเลยนะ
ผู้ร่วมเกมคนที่สอง ที่สามที่สี่ อันนี้ไม่เป็น
อ้าว ไม่แฟร์เนี่ย
นะครับ กติกาก็คือเอากติกาง่ายๆพูดภาษาอังกฤษตัวอักษรภาษาอังกฤษห้ามซ้ำกันนะครับ นี่นะครับ1 2 3 3และ
ดูนะสู้ไหม
4นะครับเอาด้วยไหมครับ
คือยังไง
เอา
พูดคำศัพท์เฉยๆพูดคำศัพท์เฉยๆหรอ
พูดไม่ต้องคำศัพท์เอาตัวอักษรใช้ A B C ธรรมดานี่แหละ
อ๋อเอาง่ายๆหรอ
เอาง่ายๆนะครับไม่งั้นคนนี้ตายก่อนเพื่อนเลยครับนี่ครับเตรียมนะครับ ง่ายๆนะครับ เริ่มไล่ทางนี้ครับอย่างนี้นะครับ ด้วยไหมครับ
ด้วย
ด้วยครับก็เรียงอย่างนี้ตามนี้เลยนะครับเอาเริ่ม Z
D dog Me too.
A
ทีเธอ
B
ทำไมเธอไม่เล่นล่ะ
Zebra
ฮะ
Z ไง
อ้าวซ้ำแล้ว
ใครซ้ำใคร
ใครทำใคร
ของผม
ต้องไม่ดี
อันแรกนะครับ
จริงเหรอเอา แพ้แล้วเหรอ
อ้าวแพ้คน
บทลงโทษคืออะไร
ต้องคุยกับฝรั่งครับ
อุ้ยเราไม่กล้าเราไม่กล้า เราไม่กล้าเราเขาเป็นเจ้าภาพนะเธอ
อ้าวเดี๋ยวตกเรือว่ะเอาใหม่
เออเขา
เอ้า
เขาเล่นเพื่อความสนุกได้เธอเราต้อง
เอาใหม่ครับเอาอีกทีหนึ่ง เอางี้เอาใหม่ดีกว่า
อ่า
บทลงโทษใหม่ครับ คนแพ้ จะต้องกินบิงซูต่อเนื่อง3คำโดยไม่มีการพัก
งั้นยอมแพ้เลยดีกว่า
เกมเดิมนะครับ
เออก็ดีดี
ตายแล้ว
เกมเดิมกินบิงซู3คำโดยไม่มีการรับรอง
เดี๋ยวไป ดีคุยกับชาวต่างชาติ
คุณจะจี๊ดกันสุดๆเลยเตรียม เริ่ม
มังกี้
อ่า
ไอ
ดูนะครับ
ไม่ครับ
อ้าวไม่
ยอมแพ้
Y
ฮะ
M
N น่ะ
G กอริลลา
R Rat เหรอ
L Lion
W water
H ฮ่องกง
เอ้ย
มาดิ
O Oxen
ฮะ เฮ้ยอะไรไปแล้ววะ
จึก
บีบอลบีบอลบีบอล
เราจะนับ
B ไปแล้วเอ้ยยัง
ฮะ อ้าวเร็วมา
C cat
C cat
G giraffe
G giraffe
อุ้ย
V van
อุ้ย
ฮะ
V
เอา V van ตึกตึกโป๊ตึกตึกตึกโป๊ตึกตึกหนึ่ง
van
อะไรแล้ววะ
สอง
ฮะ
สามรับถึงห้า
You umbrella
สี่
Y U U U อย่า U
ยู
K สามสี่
Y Y ครับ
Y
Y
น้องเอาไปแล้ว
อ้าว
เลย
คุณโดนลงโทษ
เอ้า ยัง Y อะไรอ่ะ
จัดไปเลย
ยัง Y
3คำโดยไม่มีการพักแล้วคุณจะต้องกลืนให้อย่างรวดเร็ว
โอ้ยดูโรยซะหน่อย
นี่คือบิงซูของเรานะครับ
บิงซูมะม่วง
คือแบบต้องกินทุกถ้วยถ้วยละสามทีเหรอครับหรือว่ากินแค่ถ้วย
Mango
ไม่รอบนี้
เดียวครับ
ถ้วยนี้แหละ
รอบแรก
เธอต้องตักเข้าไปจัดไปครับหนึ่งคำต่อครับ
อ้าวแล้ว ตั้งใจแพ้นะเนี่ย
ต่อไปต่อไปเอาอีก เอาอีกเร็วเร็ว
ห้ามพัก
เร็ว
ตั้งใจแพ้นะเนี่ย ได้เปรียบเพื่อนเลยเนี่ย อ้าวกินแล้ว อร่อยไหม
ขอทานให้ หมูจีหัว
เป็นยังไงบ้างครับ เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โทษค่ะโทษค่ะ
มันเลย
เป็นยังไงบ้างครับ
อ่ะจบเกมจบเกมน้ำเย็น
จบเกม ครับ
ไม่ใช่
ปิดซีนนี้หน่อยครับ
ฆ่าตัวตายตายซ้ำ
นี่ เขากำลังลงมาแล้วครับ
นี่พี่เขากำลังออกกำลังกายอยู่ นะฮะนี่พี่เขาออกกำลังกายแล้วเนี่ย
ลงมาแล้วครับ โอ้ยแต่ช็อตตรงนี้สวยนะ
สวยแต่ไฟมันสวย
สวยนะ
ไอ้ได้จะเดี๋ยวไป
อันนี้เราจะเดินไปที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ชอบมุมนี้ค่ะ
แต่ชอบนางชอบนะครับ เดี๋ยวเก็บภาพให้นางด้วย
ยามาสิ
สีมันจืดมาสู้
ต้องรอตอนกลางคืนเนาะ
ถาม พี่ตุ้มครับอันนี้ใช่เรือที่เราจะขึ้นไหม
ยังทุ่มหนึ่งนู่น
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ โอ้โห
Royal Princess
เสียงควายฟังผมไอ
อันนี้สิริมหา
ขอใหม่ เรือลำนี้ชื่ออ่านว่าเรืออะไรนะครับ
สิริมหานร
ซีรีมา
ปลาอะไร
ปลาหางดำปลาช่อน
ครับผม
ดีปลาดุก
ปลาบูสีหน้าเหมือนชนเขื่อนเลย
ครับผม
ตอนนี้เรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้เรามาเที่ยวเอเชียทีนะครับเราขึ้นเรือ ไป ล่องน้ำล่องแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วกินบุฟเฟ่
นะ ปลาลิ้นหมา
หน้าตาปลาลิ้นหมา
อันนี้ปลาตีน
ปลาตีน
ปลาตีนนะ
นั่นน่ะ
พี่ดีพี่ดี ลงกระพัก
ตอนนี้เรามีแล้วคนนี้ละครับ
ประวาน
วานแก้มแดง
ปลาหมึกก็ไม่ปล่อย
ปลาหมึกก็ไม่ปล่อย
เขาเป็นปลาทอง
แล้วก็เห็นเมื่อกี้ไหม
เรือที่เราจะไปวันนี้นะครับ ชื่อ Royal Princess Cruise นะครับ เป็นร้านเป็นเรือไม่ใช่เป็นร้านนะครับ เป็นเรือแบบบุฟเฟ่อาหารแบบบุฟเฟ่นะครับ บุฟเฟ่เนี่ยออกเสียงให้ถูก เป็นร้านอาหารแบบบุฟเฟ่นะครับ นี่ครับ นี่
ถ่ายป้ายเลยถ่ายป้ายไหมลูก
ระวังนะตรงกลาง
ตรงกลาง
กลางระวังป้ายนะ
ป้ายนะ